แผ่นดินไหวมันมีทุกปีแต่มันอยู่ที่ว่ามากหรือน้อย ทำไมมึงไม่ชี้พิกัดมาเลยล่ะว่าตรงไหนจะพัง เขาจะได้เอาคนออกจากตึกได้ยุติการสร้าง คนจะได้ไม่ต้องตายเอาไหมล่ะทำไมไม่ทำแบบนั้นล่ะทำไม่ได้เหรอเก่งมากนะไม่ใช่เหรอ พยากรณ์กันเก่งเหลือเกินนี่เดากันเก่งเหลือเกินนี่ แน่จริงอย่าให้คนตายสิ แน่จริงมึงอย่าให้ตึกถล่มสิแน่จริงมึงตึกถล่มไปแต่มึงช่วยชีวิตคนออกจากตึกให้ได้สิบอกเวลาสิมึงแม่นมากนักอ่ะ ทำไมมึงไม่ชี้เวลาไปเลยล่ะวันไหนวันนั้นจะได้ยุติการทำงาน กูให้มึงก่อนหลังเลยเก้าวันเลยก็ได้เดือนหนึ่งเลยก็ได้ยุติการสร้างตึก ก่อนสิบห้าวันหลังสิบห้าวัน เผื่อเหลือเผื่อขาดทำไมมึงไม่ทำอ่ะ สันดานมาฉวยโอกาสความแม่น แม่นแล้วยังไง กูไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรกับที่มึงพยากรณ์กันมาเลยพยากรณ์แล้วมีประโยชน์อะไร รู้ไปแล้วยังไงต่อแก้อะไรได้ไหม กูไม่เห็นจะแก้อะไรเลยสุดท้ายภัยพิบัติมันก็ยังมีอยู่ดี ถ้ามันแม่นจริงรู้จริงอะทำไมมันปล่อยให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้อะ เพ้อเจ้อ มึงอย่ามาพูดแม่นแม่นแม่นต่อหน้ากูจะกระโถนตีปากให้ สันขวาน แม่นทำมาเขืออะไรถ้าแม่นแบบนี้จะมีประโยชน์อะไรในการแม่นแม่นแล้วช่วยหาอะไรใครไม่ได้จะแม่นเพื่ออะไร โคตรไร้สาระ ไม่ได้มีประโยชน์หาอะไรเลยดีจะแสวงหาแสงดีจะแสวงหาชื่อเสียง แบบไม่เป็นโลเป็นพายไม่เป็นประโยชน์ เอาช่วงเวลาของคนที่กำลังเกิดความเศร้าโศกเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลมาหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง มาหาผลประโยชน์เพื่อเคลมความเชื่อของตัวเอง ไม่ได้มีประโยชน์หอกอะไรเลย ฉวยโอกาส คนไทยนี่มันโคตรไร้สาระเลยโคตรเพ้อเจ้อ ถ้ามันเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์ขนาดนั้นประเทศป่านี้มันเจริญไปไหนต่อไหนแล้ว กูเห็นยังมีคนทุกข์ในประเทศไปหมด หมอดูรู้มันจะรู้หาอะไรถ้ามันรู้มันไม่พยากรณ์ล่วงหน้าล่ะ มันพยากรณ์ทีข้ามปีอย่างเงี้ยมันจะมีประโยชน์อะไร กูก็พยากรณ์ได้ปีหน้าจะ มีแผ่นดินไหว ปีหน้าจะมีไฟไหม้กูพูดไปก่อนเลยแผ่นดินไหวไฟไหม้น้ำท่วมกูพูดก่อนเลยสามารถล่วงหน้า ต้องโดนสักอันหนึ่งแหละแล้วมึงอย่าลืมไปขุดคลิปที่กูพูดมานะ แล้วมาบอกด้วยว่ากูแม่นเยินยอสรรเสริญกูด้วยกราบกูด้วยไหว้กูด้วยบูชากูด้วย เก่งกันเหลือเกิน กรมอุตุเขาพยากรณ์กันมาน่ะเขาดูความคาดความน่าจะเป็นว่าจะเกิดแผ่นดินไหวแต่ไม่คิดว่าจะใหญ่โตขนาดนี้เพราะมันไม่มีอะไรไปควบคุมได้ มันมีเป็นปกติทุกปีในเรื่องแผ่นดินไหวแล้วมันจะมีช่วงเวลาในการพยากรณ์อยู่แล้วในเรื่องของไอ้พยากรณ์แผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขามีพยากรณ์กันเป็นประจำทุกปีแต่มันไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าปีไหนมันจะแรงไม่แรงมันไม่มีใครรู้หรอก หมอตำแยยังแม่นกว่ากูจะบอกให้มันยังรู้ด้วยซ้ำว่าหัวเด็กจะออกมาทางไหนออกมาทางหอย พยากรณ์ให้เลย หมอตำแยแม่นไหมล่ะเด็กจะคลอดทางไหนทางหอย แม่นนะ มันยังรู้ว่าจะเกิดตรงไหนมันจะรู้ว่าต้องต้องทำคลอดตรงหอยมันยังรู้ได้กูว่าหมอตำแยนี่แม่นกว่าหมอดูเยอะ กูจะบอกให้ มันยังทำคลอดคนได้กูยังเยินยอสรรเสริญต่อหมอตำแยมากกว่าไอ้พวกหมอดูด้วยซ้ำ ถ้าผ่าคลอดคือไม่แม่นทำไมจะไม่แม่น ก็ต้องผ่าคลอดก็คือผ่าคลอดไงมันจะไม่แม่นได้ไงมันก็คำนวณไว้แล้วมันก็ต้องผ่า กูรำคาญจริงๆไอ้พวกแบบ มาเคมหมอดูคนนี้แม่นมากเลยทำนายว่าจะแผ่นดินไหวเพ้อเจ้อ กูฟังแล้วกูรำคาญ กูรำคาญจริงๆแบบหมอดูคนนั้นพูดแม่นมากเลยหมอดูคนนี้พูดแม่นเลยจะเกิดเหตุไป กูรำคาญ อีพวกเพ้อเจ้อปัญญาอ่อน แชร์กันว่อนเน็ตไปหมดแล้วว่าใครเป็นใครตอนเนี้ย ประเทศญี่ปุ่นมึงไปแหกตาดูนะปีนึงอ่ะแผ่นดินไหวกี่ครั้ง ไปดูดิ กูไม่เห็นมีใครขึ้นมาเคลมสักคนเลยหมอดูพยากรณ์แม่นมากเพราะเขาไม่ปัญญาอ่อนพวกมึงไง เขาอยู่บนพื้นฐานของหลักวิทยาศาสตร์ ป้องกันเหตุป้องกันภัยอย่างถูกต้อง แม่นแล้วยังไงอ่ะกูไม่เห็นจะทำหาอะไรได้ มึงพูดตั้งแต่กี่เดือนที่แล้วนะแหมพยากรณ์แม่น กูก็บอกนี่ไงเดี๋ยวกูพยากรณ์บ้างปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอาจารย์เบียร์คนตื่นทำไฟไหม้ น้ำท่วม แผ่นดินไหว ตึกถล่ม แผ่นดินแยกถนนแตก กูพยากรณ์ได้หมดเลยเอา แล้วเดี๋ยวมึงก็ตัดท่อนหนึ่งของกูไปบอกแล้วบอกว่าแม่น เรื่องฉวยโอกาสนี่ยกให้เลย ในเหตุปัจจัยเวลาเนี่ยไม่ใช่เวลาที่มึงจะไปนั่งชื่นชมหมอดู มึงควรจะต้องให้กำลังใจกับกู้ภัย มึงควรจะช่วยกันโพสต์มึงต้องเปลี่ยนค่านิยมใหม่ ค่านิยมสังคมเราเนี่ยมันปัญญาอ่อน ภัยพิบัติเกิดขึ้นมึงโพสต์อะไรกันหมอดูแม่นมาก แทนที่มึงจะให้กำลังใจกู้ภัยที่กำลังจะไปกู้ตึก แทนที่มึงจะให้กำลังใจคนที่กำลังเจออุทกภัยไอ้แผ่นดินไหวให้กำลังใจกับสถานประกอบการต่างๆที่ต้องหยุดการกิจการงานเศรษฐกิจเดินหน้าไม่ได้ภัยพิบัติกำลังจะเกิดขึ้นให้กำลังใจรัฐบาลมาดูแลประชาชนที่เกิดขึ้นมึงควรต้องช่วยกันเผยแผ่ตัวนี้ ควรให้กำลังใจแก่กู้ภัยเอื้อเฟื้อต่อกู้ภัยให้ประโยชน์ต่ออะไรสาธารณชนต่างๆช่วยกันในการดูแลประชาชน ไม่ใช่มึงไปโพสอะไรปัญญาอ่อนหมอดูแม่นมาก อุ้ยหมอดูคนนี้แม่นมากหมอดูคนนั้นแม่นมาก ปัญญาอ่อน สังคมมันทุเรศทุลังได้ขนาดนี้ โคตรไร้สาระ มึงดูประเทศมึงแล้วกันว่าเป็นยังไงงมงายไร้สาระเพ้อเจ้อกับหมอดูขนาดไหนขนาดภัยพิบัติเกิดขึ้นตรงหน้า มึงอย่าไปพูดกันได้ว่าหมอดูแม่น เขากำลังวุ่นวายกันในการแก้ปัญหาวุ่นวายในการประกาศเหตุฉุกเฉิน วุ่นวายไปหมดในการกู้ภัยในการเฝ้าระวังเหตุการณ์ ตีพวกปัญญาอ่อนบางกลุ่มกลับไปแชร์เรื่องหมอดู โคตรปัญญาอ่อน สังคมน่าสมเพช กูฟังแล้วกูอิดหนาละอาใจแล้วเกิดกับไอ้เรื่องหมอดูร่างทรงเนี่ย แทนที่มึงจะให้กำลังใจหมอโรงพยาบาลให้กำลังใจคนป่วยคนไข้ช่วยกันแชร์ให้กำลังใจสถาบัน โรงพยาบาล ที่เขาวิ่งการเข็นเตียงออกมาผู้ป่วยเต็มโรงพยาบาลไปหมด แทนที่มึงจะช่วยกันเชียร์ว่าเออใครมีโอกาสอะไรตรงไหนช่วยกันบอกแหล่งพิกัด สถานภัยพิบัติอะไรกำลังเกิดขึ้นมึงกลับไปนั่งแชร์หมอดูคนหนึ่ง บอกว่าพยากรณ์แม่นมากว่าจะเกิดแผ่นดินไหว โคตรเพ้อเจ้อ ทำไมสอนแล้วต้องใช้คำหยาบด้วยครับสอนคนอื่นดีๆปากจะเน่าเหรอครับเรื่องของกูอีกนกพงไม่ต้องมาสารแหน่ฟังไม่ได้ก็ใส่หัวกระบาลออกไป ไม่ต้องมาสอนกู มึงดีกว่ากูเหรอฮะถ้าไม่ดีใส่หัวกระบาลออกไปไม่ต้องมายุ่งวุ่นวาย แทนที่จะเอาเวลาไปวุ่นวายกับเรื่องที่เป็นประโยชน์ให้กำลังจิตกำลังใจกัน กลับมาวุ่นวายกับเรื่องเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนไร้สาระ หัดมีสติกันเถอะเป็นสังคมที่มีสติกันหน่อยเถอะวะ เลิกเป็นสังคมที่ตื่นข่าวกันสักทีเลิกเป็นสังคมที่ให้ค่ากับหมอดูร่างทรงสักที เลิกตื่นสักทีกับอีประเภทที่แบบว่าอุ้ยอันนี้แม่นมากอันนั้นแม่นมากเพราะพยากรณ์ไว้ก่อนหน้าหน้าตัดคลิปมาลงแบบนั้นสิตัดคลิปมาลงแบบนี้สิมันจะมีประโยชน์อะไร โคตรงมงาย แล้วแชร์กันว่อนไปหมด หมอดูแม่นมากแม่นมากเลยพยากรณ์ไว้ พยากรณ์ไว้เมื่อไหร่ พยากรณ์ว่าอะไรพยากรณ์ว่าที่ไหนจะเกิดเหตุ ทำไมมึงไม่เจาะจงลงไปเลยล่ะชี้ไปสิ ถ้ามึงรู้ล่วงหน้าขนาดนั้นทำไมไม่เตือนโรงพยาบาลล่ะ โรงพยาบาลเตรียมตัวเลยนะหาเพิงพักอะไรสำรองไว้เลยเดี๋ยวพอเวลาตึกเขย่าปุ๊บเนี่ยจะได้อพยพคนป่วยคนไข้เข้าเต็นท์เข้าตัง เข้าที่พักสำรองได้ทำไมมึงไม่เตือนเขาแบบนี้ล่ะ วันเวลานี้ช่วงเวลานี้ช่วงเดือนนี้เตรียมไว้เลยสำรองไว้ มึงรู้ขนาดนั้นทำไมไม่ทำอ่ะ มึงเก่งอ่ะ และอีพวกที่แชร์นี่ก็ปัญญาอ่อนป่วยตักกาเชื่องมงายไร้สาระโอ้โหแม่นมาก สุดยอดเลยหมอดูคนนี้ของจริงของแท้ กระโถนี่ตีกระบาลก็ให้ ปัญญาอ่อน แต่อย่างน้อยไม่เคยสอนใครด้วยคำหยาบๆปากก็ปาก ปกติดันมาด่าคนอื่นแทนที่จะสอนเขาด้วยเมตตามึงไม่ต้องมาสาระแนกับกู กูจะสอนแบบนี้มึงจะทำไมล่ะมึงฟังไม่ได้ก็ไสหัวออกไปสิกูด่ามึงเหรอ กูกำลังด่าใครคนแต่ละคนเขาให้กูด่าเนี่ยมึงรู้หรือเปล่า ดาลงดารามาให้กูด่าเต็มไปหมดมึงไม่เคยเห็นเลยเหรอคลิปวิดีโอเนี่ยเต็มไปหมด รายกงรายการเนี่ยเชิญกูไปด่าไม่เห็นเหรอ เขาไม่เห็นมีใครเดือดร้อนแบบมึงเลยมีมึงเนี่ยสาระแนเดือดร้อนอยู่คนเดียว มึงแหกตาดูสิเนี่ยมีคนดูอยู่กี่คนมีใครโวยวายแบบมึงบ้าง สันดาน ใส่หัวกระบาลเลยนะอย่ามาสาระแนเรื่องชาวบ้าน เก่งมากนะมึงก็ไปตั้งกลุ่มสอนเองนุ่นมึงอยากสอนแบบนั้นก็ไปสอนสิตามความพอใจตามสันดานของมึง เก่งเหลือเกินแต่ไม่มีปัญญาสอนชาวบ้านมานั่งแหกปากด่าชาวบ้านเกาะแสงชาวบ้านเขา อีพวกติ่งหมอดูกูรู้เลยเนี่ยสันดาน อีพวกเนี่ยสายมู ว่ามันไม่ทำหาอะไรหรอกเฝ้าดมหอยดมหำหมอดูกูรู้ ปกป้องเต็มที่เลย ชีวิตอยู่ได้ด้วยหมอดูร่างทรงอยู่ด้วยการพยากรณ์ ปากมึงไม่เน่าอ่ะใช่แต่ใจมึงน่ะเน่าเฟะมากกูจะบอกให้ กูกำลังพูดเตือนสติคนในสังคม กูกระตุกสังคมขนาดนี้มึงยังไม่เข้าใจสิ่งที่กูกระตุกอีก กูไม่ได้ด่าต่อตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่กูด่าต่อกระแสที่มันกำลังเกิดขึ้นในความเลวทรามต่ำช้า เพ้อเจ้อ เลิกกันสักทีดีเรื่องหมอดูอะไรมาพยากรณ์เรื่องภัยพิบัติในประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยเลิกแชร์กันสักที แล้วพวกมึงก็ไม่ต้องไปแชร์อะไรนะ ปล่อยให้มันแชร์กันไปมันปัญญาอ่อนกันไปตั้งสติสัมปชัญญะอย่าไปกระพืออะไรกับมันด้วย กูไม่ได้สายมูนะแต่กูมองว่าสายมูมันไม่ได้ผิดอะไรนะโลน กูมองว่าต่างคนต่างเชื่อเชื่อใครเชื่อมัน อ่ะก็ต่างคนต่างเชื่อไปสิกูก็ไม่ได้ว่าอะไรดิมึงจะเชื่อก็เชื่อไปสิ มึงอยากจะมูมึงก็มูไปสิกูด่ามึงเหรอกูห้ามมึงเหรอกูพูดกูเตือนสติคนที่เขาไม่ต้องการมู กูเตือนสติคนที่ฉลาดคนที่มีปัญญาพอจะเข้าใจเหตุผลในการใช้ชีวิต มึงอยากจะโง่มึงก็โง่ต่อไปสิกูไม่ได้ห้ามมึงโง่นี่ ใครจะฉลาดก็ฉลาดต่อไปสิกูก็ไม่ได้ห้ามความฉลาดใครนี่ มึงเลือกที่จะโง่มึงก็โง่มึงเลือกที่จะฉลาดมึงก็ฉลาดมันแล้วแต่มึงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกู แต่อย่างมึงอย่ามาเคม มาเคมไม่ถูกเรื่องถูกราวไม่รู้จักเวล่ำเวลามานั่ง เคมกันโว้ยหมอดูแม่นอย่างนั้นอย่างนี้หมอดูคนนั้นแม่นอย่างนั้นหมอดูคนนี้แม่นอย่างนี้พยากรณ์ทำนายทายทักไว้ว่าตึกจะถล่มแผ่นดินจะไหวปฐพีจะสะเทือน มึงรู้จักเวล่ำเวลาบ้างว่าเวล่ำเวลานี้มันเวลาไหนเวลาที่เขากำลังสะเทือนใจกันเวลาที่เขากำลังกู้ภัยกัน เวลาที่เขาต้องให้กำลังจิตกำลังใจกับบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาอพยพคนจากตึกจากคนป่วยคนไข้ลงจากตึก เวลาที่ต้องให้กำลังจิตกำลังใจกับกู้ภัยที่เขาต้องไปกู้คนที่กำลังจะเสียชีวิต ให้กำลังจิตกำลังใจกับคนที่กำลังประหวั่นพรั่นพรึงกับคอนโดของตัวเองตึกรางบ้านช่องของตัวเองว่ามันจะถล่มอีกตอนไหนไหมโครงสร้างมันจะยังรับไหวได้หรือเปล่า แทนที่มึงจะไปโฟกัสตรงนี้ดันไปโฟกัสผิดจุดไปโฟกัสกับเรื่องหมอดูแม่น แล้วแม่นแล้วมันแก้อะไรมึงได้ล่ะมันแก้อะไรได้ไหมมันช่วยทำให้โครงสร้างตึกดีขึ้นได้ไหม มันช่วยทำให้ความวิบัติเกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้มึงช่วยอะไรได้บ้างช่วยบุคลากรทางการแพทย์ยังไงได้บ้างมัวแต่มานั่งพูดว่าคนแม่นดังนั้นแม่นอย่างนี้มึงหาวิธีการแก้ไขรับมือในเหตุปัจจัยที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตดีกว่าไหม ช่วยกันเสนอแนวทางช่วยกันหาแนวทางช่วยหากันหาทางแก้อย่างน้อยก็ในพื้นที่ในตึกของตัวเอง ดูแลกันในตึกของตัวเองคอนโดแต่ละคนนิติบุคคลควรต้องทำยังไงควรดูแลคนในตึกของตัวเองยังไง ควรเฝ้าระวังยังไงต้องตั้งหน่วยในการดูแลรักษาไหมช่วยสังเกตสังกาตึกไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะร้าวไปถึงตรงไหนมันร้าวไปถึงจุดไหนพวกมึงช่วยเวลาควรแก่การที่จะให้ข้อมูลแบบนี้กันหรือเปล่าไม่ใช่มานั่งดูอุ้ยหมอดูคนนั้นแม่นมากเลย หมอดูคนนี้แม่นมากเลย หมอดูชื่อนี้ชื่อนั้นพยากรณ์ได้ถูกต้องมากเลยปัญญาอ่อน มึงเลิกแชร์กันซะนะอีเรื่องเพ้อเจ้อแบบเนี้ยเลิกให้ค่าความสำคัญสักทีสุดท้ายไปให้ค่าให้ชื่อเสียงกับหมอดูคนหนึ่ง เอาไปทำประโยชน์ให้กับตัวเอง เพื่อมีความชื่อเสียงเยินยอสรรเสริญแล้วก็ไปหาผลประโยชน์ต่อไป จากเหตุภัยพิบัติเกิดขึ้นครั้งหนึ่งไปปั้นแต่งไปปรุงแต่งทำให้มีกระแสขึ้นมา ว่าเก่งสุดยอดมากเลยพยากรณ์แม่นยำไม่มีการคลาดเคลื่อนเลยแล้วมึงก็แชร์กันเต็มไปหมด อีพวกเพจบางเพจเหมือนกันอีพวกกลุ่มบางกลุ่มเหมือนกันนะชอบแชร์จังเลยนะไอ้พวกเนี้ย แทนที่มึงจะพูดอะไรที่จะลงสังคมแต่เอาเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระมานั่งพูดมานั่งแชร์กัน เพ้อเจ้อไร้สาระสิ้นดี เรื่องหมอดูเนี่ย สุดยอดเลยโอ้โหสังคมกูงงมากเวลานี้แทนที่จะให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์ กลับมานั่งพูดข้อมูลเรื่องหมอดูแม่น กูยอมใจพวกมึงจริงๆสุดยอดคนสุดยอดสังคม สังคมของความงมงายไร้สาระเพ้อเจ้อปัญญาอ่อน
พระธาตุพนมห้าสิบกิโล ใกล้โรงแรม ประมาณสี่สิบนาที
พระธาตุพนมอยู่แถวนี้เหรอ
จากโรงแรมที่เราอยู่เนี่ยน่าจะประมาณสี่สิบนาทีครับ
พระธาตุพนมอยู่จังหวัดอะไร
นครพนมครับ
พรุ่งนี้ไง พรุ่งนี้แวะได้หรือเปล่าผ่านหรือเปล่า
เอ่อไม่แน่ใจว่าผ่านหรือเปล่าครับ แต่ว่าไปพระธาตุพนมแยกเมื่อกี้นะครับถ้าขึ้นห้าสิบกิโลก็ประมาณสักสี่สิบนาที วันเสาร์ ถ้าอาจารย์อยากไปก่อนถ้าสมมติว่าไม่ผ่านอาจารย์อยากไปก่อนก็ไปได้ครับตอนเช้ามารับอาจารย์ก่อน แล้วแต่อาจารย์
นี่อาจจะต้องหาอะไรติดเพิ่มอาจารย์
ฮะ
อาจจะต้องหาอะไรติดเพิ่มข้างหลัง
เออ
ครับ
กูงงมหัศจรรย์ที่สุดก็คือ เกิดภัยพิบัติในประเทศแต่ไปนั่งชื่นชมหมอดู กูกูงงตรรกะนี้ที่สุดเลยกูแบบสังคมโคตรป่วยเลย ภัยพิบัติเกิดขึ้นเต็มไปหมดคนทำประโยชน์เต็มไปหมด แต่กลับชื่นชมหมอดูว่าแม่นเพราะภัยพิบัติพยากรณ์ได้ถูกต้องกูมหัศจรรย์กับตัวที่สุดคือไปชื่นชม กูงง กูงงกับตัวนี้กูแบบกูฟังแล้วกูแบบหืม สมองกูแทบระเบิด โคตรปัญญาอ่อนป่วยสุดๆสังคม แทนที่มึงจะชื่นชมหมอโอ้โหโรงพยาบาลอพยพคนป่วยคนไข้เร็วมากเลยน่าชื่นชมยินดีมากเลย โอ้โหอาสาสมัครดีมากเลยช่วยกันอพยพคนลงมาโหอาสาสมัครดีมากเลยกู้ภัยดีมากเลย เข้าถึงที่หมายได้รวดเร็วทันใจมาก เนี่ยสิ่งที่มึงชื่นชมไม่ชื่นชม แต่มึงไปชื่นชมหมอดูว่าพยากรณ์แม่น สังคมป่วยๆ
น่าจะเป็น
แชร์คลิปหมอดูกันแว่นไปหมดว่าพยากรณ์อย่างนั้นพยากรณ์อย่างนี้แสดงแทนที่จะแชร์อะไรที่มันเป็นประโยชน์เป็นสาระเป็นแก่นสารในช่วงเวลาที่มันกำลังเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้น ทำอะไรกันอยู่กูไม่เข้าใจ
สองนาทีถึงครับอาจารย์
พยากรณ์แม่นมึงแน่จริงมึงแก้ปัญหาให้กูดูสิอีพวกหมอดูทั้งหลายเนี่ยทำไมไม่ออกมาพยากรณ์กันล่ะว่าจะเกิดวันไหนวีนะกูเห็นแม่นกันแล้วเกิน ชีวิตคนนั้นจะเป็นอย่างนั้นชีวิตคนนี้จะเป็นอย่างนี้สังคมจะเป็นอย่างนั้นบ้านเมืองจะเป็นอย่างนี้ แล้วกูเห็นออกมารับจบทุกทีตอนไหนรู้ไหมตอนเกิดเรื่องแล้วรับจบทุกเรื่อง คือตอนเกิดเรื่องอีก่อนเกิดเรื่องเนี่ยไม่เห็นโผล่หัว ทำไมวันสองวันนี้มึงไม่พยากรณ์ล่วงหน้า ว่าจะเกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้นถ้ามึงพยากรณ์ล่วงหน้าเออกูพอจะเชื่อได้นะ ล่วงหน้าสักชั่วโมงหนึ่งไหมนะ ล่วงหน้าสักวันหนึ่งได้ไหมเขาจะได้เตรียมตัวกันได้ มึงพยากรณ์ล่วงหน้าสิ มึงออกมารับจบกันตลอดโอ้ยแม่นอย่างนั้นแม่นอย่างนี้ เกิดเรื่องแล้วค่อยแม่น กูเห็นแม่นตอนจบทุกทีอ่ะกูไม่เห็นแม่นตอนเริ่มเลย ฉวยโอกาส จากตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ครับ
ใช่เหมือนหวยอ่ะแบบฟิลหวยอ่ะ ถ้ามึงใบ้ร้อยตัวถูกตัวเดียวโอ้โห แห่แห่เลยแม่นมาก